นั่นบุญกุศลที่หลวงปู่ได้สร้างไว้ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่ปรารถนาความสำเร็จมาเมื่อหนึ่งอสงไขยแสนมหากัป บุญกุศลส่วนนี้ขอให้ไหลรวมกันเป็นพลังใหญ่ ให้เราลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่มีความเคารพเทิดทูนหลวงปู่อยู่นี่นะทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าเด็กไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าเทวดาไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าเทวดาไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณก็ตามนะนี่นะบุญบารมีที่หลวงปู่สร้างสมไอ้สร้างบุญสร้างกุศลมาเสริมสมมาสมบูรณ์บริบูรณ์เมื่อหนึ่งอสงไขยแสนมหากัปประมาณไม่ได้หนึ่งครั้งโลกเกิดดับแสนครั้งจงรวมกันเป็นพลังใหญ่ส่งผลให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนจง สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเมื่อปรารถนาสิ่งไหนต้องการสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทั้งปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาสาธุ